ลำไยมือหนึ่ง วิธีเก็บเกี่ยว ไม้ผลทุกชนิด หากเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ถูกวิธี หรือมีการจัดการเก็บเกี่ยวไม่เหมาะสม จะทำให้เกษตรกรสูญเสียรายได้ไปส่วนหนึ่ง โดยไม่รู้ตัวนะครับ เช่น การเก็บเกี่ยวผลลำไยที่แก่เกินไป จะทำให้พ่อค้าไม่รับซื้อหรือรับซื้อในราคาต่ำ แต่หากเก็บเกี่ยวผลลำไยที่อ่อนเกินไป ก็จะทำให้ผลผลิตไม่ได้น้ำหนัก นอกจากนี้การคัดเกรดที่ไม่ได้มาตรฐาน ก็จะถูกพ่อค้ากดราคาอีกด้วย เราลองมาดูวิธีการเก็บเกี่ยวลำไยและการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวลำไยกันเลยครับ ดัชนีการเก็บเกี่ยว ลำไยในฤดูกาลปกติ จะใช้เวลาตั้งแต่เริ่มแทงช่อดอกจนกระทั่งผลแก่ประมาณ 7 เดือน ในขณะที่การผลิตลำไยนอกฤดู อาจใช้ระยะเวลาสั้นกว่า หรือช้ากว่าฤดูกาลปกติ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม ระหว่างการพัฒนาของผล เช่น ถ้าให้สารโพแทสเซียมคลอเรตต้นเดือนพฤษภาคม ผลลำไยจะแก่เร็วกว่าฤดูปกติ แต่ถ้าให้สารในเดือนสิงหาคม ผลลำไยจะแก่ช้ากว่าฤดูกาลปกติ เพราะผลลำไยมีการเจริญเติบโต ผ่านช่วงอากาศหนาวเย็นนั่นเอง เกษตรกรจึงต้องอาศัยความชำนาญในการสังเกตว่า ผลลำไยแก่พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวหรือไม่ โดยสังเกตจากลักษณะทางกายภาพคือ ขนาดของผลลำไยที่ใหญ่ขึ้น ผิวเปลือกด้านนอกเรียบ เปลือกด้านในมีเส้นคล้ายร่างแห เมล็ดมีสีดำ เนื้อมีรสหวาน ปริมาณของแข็งที่ละลายน้ำไม่ต่ำกว่า 16 องศาบริกครับ วิธีการเก็บเกี่ยว การเก็บเกี่ยวลำไยเริ่มเก็บตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงบ่าย โดยใช้บันไดหรือพะองพาดไปบนต้นลำไยเพื่อปีนไปหักช่อผล ถ้าช่อผลอยู่ไกลมือไม่สามารถเอื้อมถึง ก็สามารถใช้ตะขอโน้มกิ่งมาเพื่อหักช่อผล แล้วมาใส่ในเข่งที่ผู้เก็บนำขึ้นไปด้วย เมื่อช่อผลลำไยเต็มเข่งแล้ว จึงหย่อนเข่งลงมาแล้วเปลี่ยนเข่งใหม่ขึ้นไปแทน ในการเก็บเกี่ยวลำไยจะเก็บเกี่ยวครั้งเดียวให้หมดทั้งต้น หรือไม่เกิน 2 ครั้งครับ การคัดขนาดลำไย เกษตรกรต้องคัดแยกช่อผลที่มีขนาดผลใกล้เคียงกันมารวมกัน เพื่อนำไปบรรจุตะกร้า สำหรับการกำหนดเกรดลำไยจะถูกกำหนดโดยพ่อค้าตามจุดรับซื้อต่างๆ โดยแต่ละที่ก็มีการกำหนดเกรดลำไยต่างกันไป ส่วนการจำหน่ายลำไยผลสด เพื่อนำไปทำลำไยอบแห้ง จะนำไปผ่านเครื่องคัดขนาด ซึ่งมีการกำหนดเกรดที่แน่นอนครับ เกษตรกรต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตในระยะที่เหมาะสม และมีการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวที่ดีนะครับ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ เป็นที่ต้องการของตลาด ซึ่งจะทำให้ขายได้ราคาดี และเป็นการป้องกันการสูญเสียรายได้อีกด้วยครับ